เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมอย่างที่คนเห็นอยู่นะตอนนี้เลยนะครับคือแบบมันไม่ได้หว่ะเพื่อนของมันต้องมีเว้ย <laughs> คือแบบมันหมั่นเขี้ยวมันเขี้ยวนะครับบอกเลยว่าแบบ มันอยากได้อ่ะคืออยากได้มันลองเล่นดูผมว่ามันเก่งไงเซิร์ฟ Japan ผมพลาดแล้วเว้ยที่ไม่ได้เปิดอ่ะผมก็อยากจะเปิดให้มันออกอ่ะของเซิร์ฟ global อ่ะมาเดี๋ยวนี้ตอนแรกผมจะเก็บ100เม็ดเนี่ยไว้เปิดตู้ LR โกคูแล้วก็ฮิตโตะนะครับแต่แบบ ไอ้2ตัวนั้นแบบ แม่งแบบ ผมว่ามันไปได้ค่อนข้างน้อยแล้วแบบตายตัวไปนิดนะผมอยากได้ตัวนี้มากกว่านะครับผมลองชั่งใจดูแล้วกูไม่กดหรอก LR กูขอตัวนี้ <laughs> อยากเล่นตัวนี้โอเคมาออกเถอะลูกเอ้ยออกเถอะ ออกให้กับกระผมหน่อยได้หรือไม่ครับขอแค่นี้ ออกให้กระผมหน่อยครับ แต่ถ้าไม่ตายไม่กรวกมากเลย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยต้องบอกว่าถ้าไม่ตายกวกจัดๆนะครับผมมา ขอเลยขอตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ100เมตรสุดท้ายแล้วไม่เปิดแล้วนะ หมอแล้ว มันเกินงบไปแล้วนะครับต้องบอกว่ามันเกินงบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคมา100เมตรสุดท้ายแล้ว ออกเถิดพี่น้อง เฮ้ยโอ้โห มันมั่วเกินไป มันมั่วเกินไป โอ้โห <laughs> สีลุงไม่เคยได้อะไรดีเลยผมบอกเลยว่าสีลุงแม่งไม่เคยได้อะไรดีเลยครับมันทำมาเพื่ออะไรครับสีลุง ใช่ไหม สีลุงมันทำมาเพื่ออะไรครับเพื่อนๆผมไม่เคยเห็นมันจะได้อะไรดีเลย นั่นไง กล้าแล้ว ฉัน ไม่ไหวแล้ว100เมตรสุดท้ายแล้ว50 เมตรสุดท้ายแล้ว ไม่ มาสุดท้ายแล้วครับ ความโลภของเรามันจะต้อง จบณที่ตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันต้องจบแล้วเว้ยเพื่อนต้องมาแล้วจังหวะนี้ ผมบอกเลยนะว่าต้องมาแล้วนะครับไป50สุดท้ายแล้วนะไม่เปิดแล้วนะ ออกเถอะ เฮ้ย โอ้โห <laughs> สี่ลุงอีกแล้วเฮ้ย ต้องมาแล้ว ลองไอ้ชี้แต่มันออก การันตีหน้าตู้นะแต่จอกตัวอะไร เฮ้ยใช่ไหมใช่ โอ้ยไม่ใช่ตัวนี้คือผิดตัว ผิดตัว โอ้ยผมบอกผิดตัวครับเพื่อน จบแล้วครับ บอกผิดตัวครับเพื่อนๆไม่ <laughs> บอกผิดตัวครับเรียบร้อยเลย บอกผิดตัวครับ ไม่ใช่ตัวนี้ โอ้โหจบเลยครับเพื่อนๆ <laughs> ไม่ใช่ตัวนี้ <laughs> โอเค มันมาผิดตัวตลอดเลยนะให้ตายเลยครับเอ้ย โอเคแต่อย่างน้อยก็ ถ้าเรามองในแบบใน <laughs> อันนี้คือแบบมองในแบบที่ดีนะคืออย่างน้อย มันก็ยังไปเล่นกับตัวใหม่ได้ไง เพราะว่ามันเป็นผู้นำในแคทลาพิโกฟเหมือนกันไงครับมันยังมาเป็นผู้นำไงไปเล่นได้นะครับแต่แบบโอ้โหบ้าเอ้ยเราก็แบบโอ้คือผมได้คัมเบอร์มาแล้วนะอันนี้ ผมได้คัมเบอร์มาแล้วนะเว้ยคือแบบโอ้โถเอ้ยไม่ตายเถอะ ทำไมถึงทำกับฉันได้เนี่ยฉันได้มันแล้วนะตัวใหม่อ่ะ เนี่ยน้อยตัวนี้มันก็เป็นผู้นำไง โอ้โหเสียดายนะอันนี้ต้องบอกตรงนะโคตรเสียดายเลยแม่ง มันนำจักรวาลที่6นะครับผมว่าผมจัดทีมจักรวาลที่6ดีกว่าเพราะ2คนนั้นมันก็อยู่จักรวาลที่6ไง อย่างน้อยก็เกือบได้ full team จักรวาลที่6แล้วนะนิดเดียวนะต้องบอกว่านิดเดียวนะครับเกือบได้ full team นะฮะเดี๋ยวตัวนี้ ECA นะฮะก็จะโหดนะฮะโอ้โหอยากได้ว่ะ นิดเดียวอ่ะคัมเบอร์ตัวใหม่มา full team จักรวาลที่6จัดไปฮิโตะเดี๋ยวมัน ECA มันเก่งมากครับฮิโตะบอกเลยนะฮะ ตัวอื่นก็ โอ้โหคือแบบเซ็งอ่ะนิดเดียวอ่ะ คือแม่เสียดายว่ะ <laughs> แบบรู้สึกเสียดายเลยไหมก็ไม่ไรเดี๋ยวเรา น่าจะมีทีมให้ทดสอบกันนะทีมนี้อย่างน้อยก็ได้ตัวใหม่มาวะ โอเคนะครับก็ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเป็นการเปิดสุดท้ายแล้วผมไม่เปิดแล้วเก็บเพชรยาวแล้วไปยันปีใหม่แล้วเดี๋ยวปีใหม่เจอกันนะครับผมบอกเลยนะครับนอกจากมันจะมีตู้หาเหวอะไรที่เซอร์ไพรส์แล้วนะเปิดนะผมก็จะเปิดนะครับผมโอเคเหมือนเดิมครับผมใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม